สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะพาไปชมการโอนเหรียญ ATC ไปขายยังกระดาน Atlantis US นะครับ ครับ เริ่มต้นเราต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลนะครับว่าเราได้เตรียมความพร้อมอะไรบ้างนะครับ เตรียมความพร้อมข้อที่หนึ่งคือเราเตรียมเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ ยู เอส ดี ที จาก จากกระดานนะไม่ว่าจะเป็น Bitkub หรือ Satang Pro หรือ Bitazza ก็ได้นะครับ โอนเงินบาทเข้าไปครับ อย่างตอนนี้เราก็มามาดูเนี่ยนะ Satang Pro นะก็มี Bitkub ก็มีนะครับ อยู่ที่เรา ถ้าเราโอนเงินบาทไปแล้ว เราก็ไปซื้อเป็นดอลลาร์ เป็น US นะครับ หลังจากนั้นเราก็โอนไปเข้าที่กระดาน Probit นะครับ กระดาน Probit นี่กระดาน Probit หรือจะไป Hotbit ก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องกระดาน Probit นะครับ กดเข้าไปเลยครับ Probit กระดาน Probit เข้าไปแล้วเราก็มาตรวจสอบดูนะครับ ตอนนี้โอนไปเรียบร้อยแล้วนะโอนเหรียญเหรียญอะไรครับ เหรียญเหรียญ A A T C นะครับ ในระดับราคาอย่างนี้ครับ ซื้อไปแล้ว ศูนย์สี่ <laughs> นะครับ เวลาการโอนก็นะเวลาการโอน เราก็มาดู กดเข้าไปครับ เวลาการโอนนะต้องเตรียมเหรียญ บี เอ็น บี ไว้ด้วยนะครับ บี เอ็น บี นะในขณะที่การโอน เพราะนั้นต้องเตรียมไว้เท่าไหร่ครับ เตรียมไว้ประมาณจุดศูนย์สอง บี เอ็น บี แต่เวลาใช้จริงๆใช้จุดศูนย์ห้า บี เอ็น บี นะครับ ใช้ไปแล้วจุดศูนย์หนึ่งห้าเลยเหลือจุดศูนย์ศูนย์ห้านะครับ โอนไปเรียบร้อยนะครับ ตามกระบวนการของ Probit เรียบร้อย โอนส่งไปนะครับ เสียค่าแก๊ส บี เอ็น บี โอนไปเรียบร้อย เราก็ไปเข้าสู่กระดานของ Atlantis Exchange นะครับ .us นะ .us ครับ เราก็มากดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ ลิงก์ ลิงก์ เอช ที ที พี เอส นะ Atlantis US นะครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปแล้วก็จะไปนะ ล็อกอิน นะ คนเข้ามาใหม่ ดูนะครับ กดเข้าไปแล้วก็จะมาโหลดเข้า โอเค จุดเริ่มแรกเลยให้กดตรงนี้ครับ ปุ่มสีเขียว สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน Start นะครับ Start Trading นะครับ กดเข้าไปนะโอเคนะเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยก็จะมีสีขาวๆนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฝากเงิน ยังไม่ได้ฝากเหรียญอ่ะนี่นะครับ เปลี่ยนแล้วครับ จากวงกลมสีขาวเป็นวงกลมสีดำ ตรงนี้เรียกว่าฝากเหรียญนะครับ ฝากเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับนะถ้าเกิดเราอยากจะดู Open Wallet เราก็มาดูของเราได้เลย กดเข้าไปโอเค ดูอีกครั้งหนึ่ง ดูอีกครั้งหนึ่งนะ <coughs> Open เดี๋ยวเราจะไป Open Wallet ดู แล้วก็พาไปดูนะครับ มากดสีน้ำเงิน Start เดี๋ยวมันงง <laughs> โอเค Back ครับ เป็นสีขาว แล้วก็จะเป็นสีดำ โอเค <coughs> นี่หลังจากที่เราทำความพร้อมนะครับ Security สอง เอฟ เอ เรียบร้อย ก็จะไม่มีจุดสีแดง ส่วนนะ Verify เนี่ย Verify Email กับ Verify โทรศัพท์ รอไว้ก่อนนะครับ วันนี้เราจะไปตั้งขายกันเลื่อนลงไปดูด้านล่างครับ เลื่อนดูด้านล่าง <laughs> ด้านล่างครับนี่นะมีมีมากมายเหรียญที่ทำการซื้อขายนะครับ ของเราอยู่ไหนกดตรงมอต่อเลยครับบรรทัดนี้นะนะกดเลยครับมอ ดูดูให้ชัด ดูให้ชัด นี่ นะ view more ครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับโอเค กดเลยครับ กด พอกดไปแล้วมันก็จะอยู่หน้าสองเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป หน้าสองยังไม่เจอ ก็เลื่อนกดไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ กดไปอีกหน้าหนึ่งเลื่อนมาเจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้วครับ ATC ยู เอส ดี ที นะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปก็จะเจอหน้าเทรด <laughs> นะครับ หน้านี้เราดูด้านบน ด้านบน ด้านบนมีเทรดนะ มีออเดอร์เนี่ยสองตัวที่เราจะดู นะ เนี่ยชาร์ตนะ ทางด้านขวาเป็นยังไง เลื่อนดู นะ Market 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 ตลาด <laughs> ออเดอร์นะนี่เราทำเรียบร้อยแล้ว เทรดนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่ประเด็น เรื่องการเทรดกันเลยนะครับ หลังจากเราฝากเรียบร้อย ครับ ฝากมาแล้ว เราก็จะมาทำการเทรด นะ ถ้า กดปุ่ม ถ้าสีน้ำเงินหรือสีเขียว กดปุ่มสีเขียวก็คือ buy buy เท่าไหร่ราคา หกจุดสอง นะ price แล้วก็ไซส์จำนวนนะใส่ สองบรรทัดนี้เอง แล้วปุ่มก็จะอยู่ด้านล่าง โอเคนะ ต่อไปนี้เราจะมาทำ sell นะครับ กดเลยครับ sell เรามาขายนะขายที่ราคา หกจุดสอง สิบห้า เหรียญ นะครับ ปุ่มสีแดงก็จะอยู่ด้านล่าง นะครับ <laughs> ด้านล่าง ด้านล่างมาแล้วครับ กดได้เลยครับ แต่ตอนนี้เราได้กด ราคา หกจุดสอง ไปมากแล้ว เราจะไปกด หกจุดเก้า นะครับ เราจะเปลี่ยนราคา นะ เราจะมาโชว์การทำ ที่ราคา หกจุดเก้า นะครับ หกจุดเก้า แล้วก็ขายในราคา จำนวน สิบห้า เหรียญ นะขาย สิบห้า เหรียญ ตรงนี้ สิบห้า เหรียญ ครับ แล้วก็มากดด้านล่างเลยครับ กดด้านล่าง select Atlantis Coin กดเลยครับ หกจุดเก้า นะครับ หนึ่งครั้ง <laughs> ครับไปแวบแวบข้างบนเอาดูอีกครั้งหนึ่ง ดูอีกครั้งหนึ่งปึ๊บ อืม โอเค หกจุดเก้า เอาเดี๋ยวพาไปชม พาไปชมข้างบน ก็คือเราก็จะไปตรวจสอบออเดอร์เรา ตรวจสอบออเดอร์ กดเลยครับ ออเดอร์ อืม ครับ นี่แหละครับ หกจุดสอง เนี่ยเราทำไว้นะ สิบห้า ไม้ นะครับ แล้วเราก็มาดูไม้สุดท้าย มีไหม อืม ไม่มี โอเค นะ พวกเราก็ได้มองเห็นนะครับ โอเค ไหนดูสิ ดูสิ อ่ะ ตั้งใหม่ ตั้งอีกครั้ง เทรด กดเทรด เซล เจ็ดจุดสอง เอาอะไร ลองดูที่ มีสูงสุดเท่าไหร่ มีสูงสุด เจ็ดจุดหนึ่ง เราจะตั้ง เจ็ดจุดสอง จำนวน สิบห้า สิบห้า โอเค อ่า กดเรียบร้อย ไปดูสิ ดูออเดอร์ที่มีไหม อืม โอเค ไม่เห็นนะ <laughs> ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เป็นการตรวจสอบ ลองกลับไปดูออเดอร์เรา กลับไปดูจำนวนที่จำนวนนะจำนวน ว่าเหรียญมันเหลือเท่าไหร่กันแน่ นะครับ อืม โอเค เห็นไหม นี่ สามร้อยห้าสิบ เหรียญ อ่า กลับไป use อืม ดูกัน อ่านซิ โอเค ยอดรวม ยอดรวมเนี่ยนะ มูลค่าตอนนี้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ US นะ ของจำนวน สามร้อยห้าสิบ ATC โอเค อ่ะ มาดูอีกหน่อยหนึ่งนะ ว่าทำไม ถ้าเกิดเราตั้งเพิ่มเป็นไง ตั้งเพิ่ม อ่ะ ตั้งเพิ่มแล้วกัน ตั้งเพิ่ม นะ พอเข้าใจแล้วนะครับ เป็นการตั้ง อ่า เดี๋ยวตั้ง หกจุดสอง อีกครั้งหนึ่ง มาแล้วครับ มาแล้ว เทรด กดเทร Sell เอา หกจุดหก นะ คนน้อย หกจุดหก หกจุดหก สิบห้า เลื่อนขึ้นแล้ว กดเลยนะครับ นี่ หกจุดหก <laughs> ครับ ใส่ไปอีกครั้งที่ ซ้ำไปได้ครับ นะ แวบ แวบ โอเค ครับ ไปตรวจสอบ ตรวจสอบ ออเดอร์ มีไหมครับ อ๋อ มันอยู่ข้างบนนะครับ มา <laughs> มา จะเห็นว่า นี่ อยู่ข้างบน หกจุดหก นี่ หกจุดหก นี่ เจ็ดจุดสอง นี่ หกจุดเก้า หกจุดเก้า เห็นไหม โอเค มันมาอยู่ข้างบน นะครับ แล้วก็ หกจุดสอง หกจุดสอง โอเค ก็ถือว่า เป็นการ ตั้งขาย ไว้เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเราก็รอเวลานะครับ รอเวลาเอาดูคนตั้งซื้อสิ ซื้อ ซื้อตอนนี้ก็มาสอง สอง สองจุดสี่ <laughs> ครับ ราคา สองจุดสี่ price speed speed ของเขา สามจุดแปด โอเค นะ สูงสุดตรงนี้นะครับ สูงสุด สองจุดสี่ ถ้ากระดานเปิด คนที่ตั้งราคา หกจุดสอง นะ ก็จะ จะมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> โอเค ก็ขอ สิ้นสุด คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ โปรดติดตาม ช่อง a two p tv นะครับ สวัสดีครับ